ไปต่อที่การแข่งขันเจ็ตสกีนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยรายการเจ็ตสกีโปรทัวร์ 2020 นะครับเปิดการแข่งขันสนามแรกแล้วนะครับก็แข่งกันที่อ่างเก็บน้ำซับประดู่จังหวัดนครราชสีมาบรรยากาศต้องบอกเป็นไปอย่างคึกคักครับ การแข่งขันวันแรกในรุ่น Pro Sport GP ครับสุภักดิ์เศรษฐุระอดีตแชมป์8สมัยติดต่อกันทวงความยิ่งใหญ่จากทัพพัทรวัฒน์นะครับโจศักดิ์นุสนนะครับนักแข่งดาวรุ่งแชมป์ประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วการแข่งขันโมโตแรกเนี่ยสุภักดิ์เปิดตัวได้สมบูรณ์ครับแบบเข้าเส้นชัยเป็นที่
ยังนำต่อไปครับสุภัคเศรษฐุระครับ
1 ขณะที่ธภัทรวัฒน์นะครับก็เข้าเพียงอันดับที่ 3 อันดับ
ปีนี้บอกเลยว่าประมาทไม่ได้เลยครับ
2 ตกเป็นของธนพัฒน์ทิพย์ประภัยครับ
นี่ครับ เจ้าโอปอครับ
ก่อนที่โมโต 2ครับสุภักดิ์ก็ยังออกนำโด่งและเข้าเส้นชัยสบายๆ
อันดับ 2 ตอนนี้ครับ ภัทรวัฒน์โจสันนุสนครับจากราชบุรีเจสกีทีม
โดยที่ธภัทรวัฒน์นะครับทำผลงานดีขึ้นเป็นอันดับ 2 และธนพัฒน์เป็นอันดับ 3 โดยจบ 2 โมโตแรกสุภักดิ์เก็บคะแนนได้เต็มนะครับตามมาด้วยธภัทรวัฒน์และก็ธนพัฒน์ที่มีคะแนนเท่ากัน
เอาละครับอีกเพียงไม่กี่ทุ่นแล้วนะครับ
รุ่นโปรเจตสกีนั่ง Pro-Am Runabout 1,100 cc Open ครับเกิดพลิกล็อกในโมโตแรกครับเมื่อเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชแชมป์เก่าแล้วก็แชมป์โลก World Series ครับ
จะ เข้าเส้นชัยแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ นำโด่งมาแต่ต้นจนจบเลยครับ
เรือมีปัญหาครับเข้ามาเพียงอันดับ
เสร็จธุระ
5 อันดับ1เนี่ยตกเป็นของสุภทัศน์ฟูตระกูลครับตามด้วยสารัตงามสมมิตรและก็ธภัทรวัฒน์โจสันนุสนนะครับที่โมโต2เนี่ยเพิ่มพลเปลี่ยนมาใช้เรือสำรองแต่ก็ไม่ดีขึ้นครับเข้าเป็นที่ 5 เป็นสุภทัศน์ครับที่ยังเข้าที่1นะครับตามมาด้วยธภัทรวัฒน์และก็สารัตน์ครับ ในรุ่นโปรเจ็ตสกียืน Modify ครับทัศพงษ์แสงอุทัยครับแชมป์เก่ายังฟอร์มแกร่งเหมือนปีที่แล้วครับเข้าเส้นชัยเป็นที่
ทัดภูตระกูลครับ
1 ได้ทั้ง2โมโตครับตามด้วยณัฐกรผู้ภักดีและก็อานนท์หงกลางครับที่มีคะแนนเท่ากัน
ตามมาด้วยภัทรวัฒน์โจสันนุสน
โดยสมาชิก True Vision นะครับติดตามการถ่ายทอดสดใน
150 ครับเป็นสารัตงามสมมิตรครับจาก T-Force Power Sport พัทยาครับ
โมโต 3 และก็โมโต 4นะครับ
ที่ 3 ครับ
ในเวลา 14:30 น.ถึง 17 นาฬิกาครับทางช่อง True Sport HD 2 ครับ
เอาละครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เข้าเส้นชัยอันดับที่ 1 ได้เป็น2โมโตติดต่อกันเลยครับ